สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ แก่ผู้รีวิวเสนอหารถมาขายนะคะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ วันนี้นะตลาดรถมือสองรวมรถยนต์นะคะ จะเสนอขายนะคะ ตัวท็อปเลย ท็อปเลยนะคะคันนี้ท็อปเลยนะคะ รถไฟแนนซ์ยึดนะคะ ส่งลานประมูลเต็นท์ไปประมูลมาขายนะคะ สวยกริบ สวยมากนะคะคันนี้นะคะ นิสสันจู๊กสีแดงตัวท็อป V นะคะ นิสสันจู๊กสีแดงตัวท็อป V นะคะ ตัวนี้กำลังเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพต่อช่วงนั้นนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์ติดรถมาประมาณแสนต้นๆนะคะ ได้เป็นตัวท็อป ได้เดิม standard โรงงานนะคะ ได้สเปคโรงงานนะคะ ตัวนี้คือเจ้าของเดิมอ้อผ่อนไม่ไหวนะคะ ก็มีการเปลี่ยนถ่ายมือมาเนาะสำหรับคนใหม่ที่จะใช้นะคะ ไม่ผิดหวังนะ สีเต็มกับสีแดงแป๊ด สีแดงแป๊ด <laughs> ไม่ใช่แดงแบบน่าเกลียดนะคะ แดงแบบโอ้ยแบบคลาสสิกอะแดงแบบคลาสสิกเลยค่ะ กับออร่าด้านหน้านะคะ สว่างสวยสวยงามทั้งคันนะคะ ชุดกระจังหน้าแบรนด์อ่าแบรนด์นิสสันนะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นรูปตัวยูนะคะ อ่าแผงนะคะ เป็นแผงรังผึ้งใหญ่ๆด้านหน้านะคะ เป็นคลาสสิกสวยงามเนาะ อ่าไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะคะ สปอตไลท์ด้านล่างสองดวงนะคะ ก็อ่าเป็นชุดที่ว่าคล้ายๆแบบเขาเรียกว่ากันโคลนหรือกันคือ soft ด้านหน้าเราจะมีเขาเรียกว่าก่อนที่อ่า มันจะเป็นอ่าช่องสามช่องนะคะ แล้วก็มีหม้อน้ำด้านหน้านะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากเนาะ อันนี้คือด้านหน้าของนิสสันจู๊กนะคะ นิสสันจู๊กแล้วไฟเรียวยาวนะคะ อันนี้โผล่ขึ้นมาเหมือนแบบรูปปลาฉลามนะคะ สวยงามนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมไฟด้านหน้าสองข้างเอ๊ะมันเหมือนแบบอ่าฉลามหรือปลาโลมานะคะ น่ารักน่าเอ็นดู <laughs> น่ารักมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่านะคะ ล้อแม็กนิสสันมากับรถนะคะล้อแม็กติดมากับรถนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นอ่าข้อมูลสดนะคะ เราไม่มีข้อมูลว่าคันนี้มาอย่างไรหรือนู่นนี่นั่นนะคะ ว่า อ่าให้ดูนะคะ ยาง ยางปีสิบเดี๋ยวนะขอก็ ขอบนะคะ ยางปีเดี๋ยว ยางปีสิบแปด ยางปีสิบแปดมากับรถนะคะ เดี๋ยวขอขับขอบยางขอบยางนะคะ หาขอบยางนะคะ ยางอ่าขอบสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือมากับรถนะ สำหรับนะคะสำหรับคันนี้ อ่านะคะ จะได้เป็นแบบฉบับของตัว V นะคะ ตัว V โรงงานเลยนะคะ สีแดงนะคะ อ่าแม้แต่ว่าเขาเรียกว่า ว้าว ล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือ ปุ่มกดล็อกนะคะ แต่พอดีความโชคดีของเราก็คือ <laughs> กุญแจอยู่กับกุญแจอยู่ด้านนอกนะคะ อยู่กับตัวอ่าทีมรีวิวนะคะ อันนี้คือ อ่าโอเค อ่า เปิดปิดนะคะ ล็อกได้นะคะ นี่คือประตูนี่คือคือล็อกด้านนอกได้เนาะ โอเคนะคะ มาดูภายในนะคะ คอนโซลดำนะคะ แอร์แบ็กสองคู่หน้านะคะ ด้านนี้กับด้านพวงมาลัยนะคะ อ่า ชุดมากับรถนะคะ จอ ตัวนี้เป็นจอที่อ่ามากับรถนะคะ จอ Android นะคะ ตัวนี้น่าจะเจ็ดนิ้วนะคะ สเปคออปชั่นต่างๆ ใช้งานครบครันเนาะ อ่า ปุ่ม volume บดเปิดปิดแอร์นะคะ ชุดออโต้นะคะ อ่า เบาะนะคะ เบาะไม่ขาดนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเรายังไม่มีการ modify เบาะนะคะ แต่เบาะนี่คือระบายเป็นชุดระบายความร้อนนะคะ มันจะเป็นชุดเป็นเนี่ยตะแกรงนะคะ ตะแกรงนะคะเรานั่งนี่ก็คือ มันสามารถ คือซับความร้อนได้ดีนะคะ ก็คือระบายดีเนาะ อันนี้เบาะหนังดำด้ายแดงนะคะ หนังดำด้ายแดงนะคะสำหรับตัวท็อป V คันนี้เนาะ อันนี้คือชุดด้านหน้าของนิสสันจู๊กคันนี้นะคะ อ่า ตอบโจทย์นะคะ ไอชุดเครื่องเสียงรองรับ ซี ดี ดี วี ดี ต่างๆนะคะ ออปชันก็คือรองรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ที่อ่ารองรับที่ตัว ยู เอส บี ใช่ ยู เอส บี นะคะ อันนี้ถามฝ่ายจะซื้อแล้ว <laughs> ต่างๆนะคะ ฟังก์ชันครบครันนะคะ น่าใช้นะคะ รถที่ราคาที่ตัวนี้ถามตั้งนานนะคะ ว่าเออราคาตั้งเท่าไหร่นะ ราคาตั้งเต็นก็ตั้งเท่าไหร่ บอกเลยนะคะ บอกเลยนะ ไมล์แสนนิดๆนะคะ ปีสองพันสิบสี่ เครื่องพันหกประหยัดประหยัดตัวท็อปเนี่ย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ขายเท่านี้นะคะ ปกติตั้งอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไม่ขาย ขายอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ติดแก๊ส ประวัติดีมากนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปนี้ค่ะนี่ประวัติดีจริงๆนะ อันนี้แผงข้างประตูนะฝั่งคนนั่งนะคะ อ่า นี่ค่ะ ชุดเบาะนะคะ อ่า นี่พลาสติกดำ อ่า พลาสติกดำแข็งนะคะ ชุดตัดแต่เย็บด้วยผ้าสักหลาดนะคะ เป็น อ่า เป็นออปชั่นของตัวรถเขานะคะ แล้วก็พลาสติกสีแดงนะคะ รองรับกระจกไฟฟ้า ด้านนั้นเนาะ อ่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่ ด้านหลังนี่ ด้านหลังคือฝั่งคนนั่งนะคะ จะมีเบาะสองเบาะปกตินะคะ แต่ตัวนี้ไม่มีที่ ถ้าพับแขนที่ที่พนักพับแขนไม่มีนะ จะมีก็คือรองรับก็คือประมาณนั่งได้ได้เยอะๆก็ประมาณสามคนนะคะ นั่งได้สองคนก็สบายๆเนาะลำโพงนะลำโพงด้านฝา แผงข้างประตูนะคะเรามีลำโพงนะชุดอ่าที่เปิดปิดก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เออเหมือนคล้ายๆแบบซิลเลอร์ไอสเตเลสอะไรเนี่ยค่ะ ด้านนั้นนะคะ แล้วก็ต้องถามฝ่ายจะซื้อเนี่ยตัวนี้นะคะ จะเป็นแผ่นพลาสติกสเตนเลสหรือเป็นแบบเคลือบโครเมียมนะคะ ตรงนี้ต้องถามนะคะ น่าจะเป็นโครเมียมนะคะ โครเมียมเนาะชุดปิดเปิดปิดนะคะจกกระจกประตูข้างนะคะ อันนี้เนาะสวยงามนะคะ อันนี้ผัดด้านหลังเป็นพลาสติกแข็งทั้งแผ่นทั้งทั้งแผ่นนะ แล้วก็มีที่เอ่อเปิดปิดกระจกนะคะ โครเมียมหรือไม่แน่ใจเป็นสเตนเลสหรือเปล่า ถ้าจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็ ตัดด้วยนะคะ ตัดด้วยพลาสติกแข็งแดงนะคะ แดงแล้วก็ชุดลำโพงนะคะ โอเค เราอย่างน้อยก็ให้ ข้างในนะคะ ข้างในให้สภาพผ่านภายในภายนอกให้ผ่านนะคะ ผ่านเลย ราคาตั้งไม่แพงนะคะ ไม่แพงเลยนิสสันจู๊กสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันตัวท็อป เช็คแล้วถูกที่สุด เช็คแล้วสวยที่สุด <laughs> อันนี้ confirm ได้นะ สวยที่สุดและถูกที่สุดนะคะ รถไม่ติดแก๊สด้วย ไม่ติดแก๊สนะคะสำหรับคันนี้นะ อันนี้ก็ โมเดลด้านหลังจะเป็นแบบสเปคโรงงานเลยนะคะ จะมีก็คือ ไอตัวไอตัวนี้ เรียกว่าอะไรนะ ปุ่มสัญญาณรับสัญญาณเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็อ่าสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะสปอยเลอร์ด้านหลังเนาะ ฟิล์มติดใหม่แล้วนะคะ ฟิล์มติดใหม่ทั้งคันแล้วเนาะฟิล์มนะคะ ฟิล์มติดใหม่แล้วค่ะ ไฟท้ายเหลี่ยมมุมเป็นอ่าเป็น มุมมองถ้าคือมิติสวยงามนะคะเข้ากับตัวรูปรถเลยนะคะ เข้ากับรูปรถเลยนะคะ รูปโครงสร้างรถนะคะ ไฟท้ายสองข้างนะคะ ไฟเบรกด้านท้ายนะคะสองจุดนะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเซนเซอร์เซนเซอร์นะคือกล้องถอยหลังนะเซนเซอร์ถอยหลังสองจุดนะคะ โอเค มองอย่างไรก็สวยนะคะคันนี้สวยเลยนะคะ ให้สภาพผ่านนะคะ สภาพผ่านเลยนะคะคันนี้เนาะ ท่านใดที่จะหารถเก๋งที่ราคาเบาๆผ่อนเบาๆนะคะ ใช้เงินฟรีดาวน์รับรถศูนย์บาทคันนี้เลยเสนอคันนี้ไปนะคะ ตัวท็อป V ปี สองพันสิบสี่นิสสันจู๊กนะคะ ชั่วโมงนี้มาแรง <laughs> ชั่วโมงนี้มาแรงนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้เพิ่งมานะคะ รถเพิ่งมานะคะ ยังไม่มีการออกโชว์หน้า สื่อหน้าเว็บใหญ่ๆเนาะ นี่ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้ารถกรณีแผงข้างประตูนะคะล้างความความสะอาดแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้คือออปชั่นที่มาเดิมเจ้าของเดิมใช้นะคะผ้าสักหลาดสีแดง ลายตะข่ายสวยงามมากจริง ๆนะคะ อันนี้แผงที่อ่าเขาเรียกว่า น่าจะเป็น sealer นะคะ sealer เคลือบสีแดงนะคะ สวยงามนะคะรองรับ อันนี้ Android นะคะ Android โอเคนะคะ สวยและสวยแล้วก็ผ่านนะคะสภาพผ่านเบาะภายในเป็นโลโก้นิสสันจุ๊กชัดเจนนะคะ เป็นตัวท็อปของเราเลย ตัวท็อปของเขา ได้ดำเบาะหนังแดงเบาะดังดำได้แดงนะคะ นี่เลยออปชั่นนะคะ ไม่มากับรถค่ะไม่มากับรถเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู อ่าสตาร์ทมาแล้วค่ะ ว้าวสวยงามนะคะ ไมล์ดิจิตอลสวยงามนะคะ ไมล์กิโลเท่าไหร่ไมล์อยู่ที่อ่านี่แสนต้นๆที่ฝ่ายที่ฝ่ายรีวิวบอกนะประมาณแสนสามหมื่นเองนะคะ สวยมากเลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ รองรับอ่าเขาเรียกอ่า Siri ได้นะคะ สามารถอ่าเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รองรับคำสั่งด้วยอ่า เชื่อมต่อมือถือได้นะคะดูนี้นะคะนั่งมั่งมองดู อันนี้หมดต่างๆนะคะนี่คือตรงที่อ่า พวงมาลัยนะฝั่ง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 คนฝั่งซ้ายมือนะคะ อันนี้จอด้านหน้านะคะจอนะคะจอที่จอคอนโซลกลางนะคะนี่ค่ะเวลาสตาร์ทมาแล้วนะคะจะมีปุ่ม เอ ซี นะคะเปิดปิดแอร์นะคะ ช่องปล่อยแอร์ต่างๆนี่ โอเคจอ Android นะคะ สวยงามนะคะตัวนี้ก็ ใส่แผ่นซีดีก็เปิดเปิดได้นะคะก็โอเครองรับนะคะทุกอย่างนะคะตัวนี้ออปชั่นการใช้งานนะคะ ภายในสภาพผ่านนะคะเพดงเพดานก็เรียบร้อยนะคะคันนี้เนาะ ปีสิบสี่เครื่องพันหกนิสสันจู๊กสีแดง ตัวท็อป V นะคะ ถ้าใครมองหารถที่อ่าเล็กๆนะคะราคาเบาๆก็ขอเสนอเป็นคันนี้ไปเลยเนาะ คือตอบโจทย์ทั้งการผ่อน ดาวต้องไม่ใช้เงินดาวก็โอเคได้เลยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณราวหกพันหกปีเนาะ สวยนะคะออร่าสว่างไสวก็สีแดงนะคะสีแดงสุดคันนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆแก่ผู้รีวิวเสนอสินค้าส่งผ่านสื่อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ